มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ขอนำเสนอหลักสูตรประกาศนียบัตรการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ทางธุรกิจที่จะพาคุณใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนความสำเร็จในโลกธุรกิจ หลักสูตรนี้ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และทักษะการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ในงานด้านธุรกิจ ครอบคลุมการเรียนทั้งเชิงทฤษฎี และปฏิบัติรวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า ชั่วโมง สอนโดยอาจารย์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ วัตถุประสงค์ของหลักสูตร หนึ่ง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ทางธุรกิจ สอง เพื่อพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์พื้นฐาน และนำไปปรับปรุงงานที่ทำอยู่ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สาม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้มีคุณธรรมจริยธรรมและความรับผิดชอบในวิชาชีพต่อตนเองและสังคม สี่ เพื่อแสดงออกถึงการมีทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลคิดเป็นระบบและมีความซื่อสัตย์ เนื้อหาหลักสูตรประกอบด้วย สาม หน่วยการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง คณิตศาสตร์กับการตัดสินใจ เรียนรู้การใช้เซตและตรรกศาสตร์การกำหนดเงื่อนไข และการใช้สถิติวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง คณิตศาสตร์กับการวางแผนทางการเงิน ฝึกใช้สมการและระบบสมการในการคำนวณงบประมาณรายได้ต้นทุนกำไร และจุดคุ้มทุนรวมถึงการแก้ปัญหาทางการเงิน หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม คณิตศาสตร์กับการตลาด ใช้ฟังก์ชันและโมเดลทางคณิตศาสตร์วิเคราะห์ข้อมูลตลาด เพื่อประกอบการตัดสินใจด้านการลงทุนและการซื้อขาย การเรียนการสอนจัดทั้งแบบ ออนไซต์ และออนไลน์ ผ่านระบบ บี อาร์ ยู MOOC ผู้เรียนจะได้ทำกิจกรรมและแบบฝึกหัดหลากหลายมีแบบทดสอบทั้ง Quiz Pre-Test และ Post-Test การประเมินผลมีเกณฑ์ชัดเจน โดยจะผ่านเมื่อได้คะแนนตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป และเมื่อสำเร็จหลักสูตรผู้เรียนจะได้รับเกียรติบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ร่วมเปิดโอกาสใหม่ให้กับอนาคตของคุณ กับหลักสูตรประกาศนียบัตรการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ทางธุรกิจ ขอบคุณครับ